สวัสดีค่ะวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ พบกับอูซางบอยมหาสารคามค่ะวันนี้อูซางบอยกำลังจะลากพ่วงรถไถคันนี้ไปส่งลูกค้าอยู่บ้านโนนสมบูรณ์ค่ะ ตำบลนาโพอำเภอกุดลังจังหวัดมหาสารคามค่ะ คันนี้เป็นรุ่นล้อคู่บดำค่ะ คันนี้จะยาวอยู่ที่สามเมตรห้าสิบค่ะ แล้วก็จะกว้างอยู่ที่เมตรเก้าสิบ เปิดได้สามด้านค่ะ คันนี้จะใส่เป็นเพลาหกล้อลอยลอยสิบแรงค่ะ เป็นกระทาขอบสิบห้าเป็นยางเปอร์เซ็นต์สภาพสวยค่ะ บรรทุกได้ประมาณห้าตันหกตันต่อเที่ยวค่ะ เอฟ ซี คนใดสนใจจะไอกะลองโทรเขามาสอบถามสร้างบอยได้จ้า เบอร์โทรสร้างบอย ศูนย์ หก สอง สาม สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ สี่ หนึ่ง ค่ะ คันนี้ก็จะเปิดได้รอบคันค่ะ ใส่งานง่ายตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ คันนี้เป็นรุ่นบดำ ลาวบนสีดำถอดออกได้ค่ะ ของสร้างบอยจะเปิดขางได้เบิร์ดค่ะ และก็จะถอดราวได้ทุกคันค่ะ ของสร้างบอยค่ะเป็นรุ่นมันจะคำหัวคำไทยให้แบบนี้ค่ะ เพิ่มความแข็งแรงคันนี้จะเป็นเหล็กล่างน้ำหนาหาค่ะ จะค่อนข้าง สวยและแข็งแรงค่ะ จะซับข้อแบบนี้ให้ทุกจุดและกันทุกขั้นค่ะ กันมันลอยฉีกขาด ของอูซางบอยก็จะแถมเสื่อ แถมหมวก แถมบันไดแบบนี้ให้ลูกค้าไปทุกๆขั้นค่ะให้ลูกค้าแบบสร้างบอยบ่ได้บวกค่าใส่ใจเพิ่มเติมค่ะ แถมให้สวยๆเลยค่ะ ส่วนด้านเล่าด้านล่าง สีน้ำเงินก็สามารถเหยียบตีนได้จริงค่ะ คันนี้ก็จะเหมาะกับรถไถที่มีประมาณแรงลาก สี่สิบเจ็ด แรงลากขึ้นไปค่ะ จะลากสบาย เอฟ ซี คนใดสนใจลองโทรเข้ามาสอบถามสร้างบอยได้จ้า เบอร์โทรสร้างบอยกะอยู่ใต้คลิปวิดีโอค่ะ นี่ค่ะรอบคัน ลูกค้าเพิ่นสร้างเป็นด้านในกับบาเอยด้านในสีเขียวค่ะ ด้านนอกเป็นสีส้ม คันนี้สร้างเพิ่นจะใส่โซ่แบบนี้ให้พร้อมค่ะ กันกระบะฉีก ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามคลิปวิดีโอของอูซางไว้หลายจ้า
วันว่าเสียวิดีโออัดไว้แต่ผมอัดไว้แต่เมื่อวานมื้อเช้ามื้อ
ครับ ตอนนี้มาถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ
มื้ออื่น
เออพ่ออันนี้อยู่บ้านอะไรนะพ่อ
โนนสมบูรณ์
โนนสมบูรณ์
โนนสมบูรณ์ตำบลนาพ่อ
ครับ อำเภอโกสุมอ้าว
อำเภอกุลังจังหวัดมหาสารคาม
ครับ เอามาส่งพ่วงให้พ่อนะครับ
อืม พอพออยู่เป็นหลาย
อันนี้เป็นรางน้ำนะฮะ <laughs> โอเคพ่อเห็นรถแล้วเป็นไงบ้างครับ
เออไปได้อยู่เดี๋ยวโยสีมือดอก
ถูกใจปะ
ผ่าน
<laughs> ผ่านเนาะ
อืมผ่านผ่าน
ถือว่าโอเคอยู่นะครับ
อืมที่ว่าโอเคอยู่
ครับ
ตอนเขาเห็นว่าเปลี่ยนไหมก็วางสั่นไหม
<laughs>
<laughs> ตอนเขาเห็นเปลี่ยนมันก็ <laughs> คือว่าผ่าน
อันนี้ ดูคอลากพ่อเอามาใส่กับรถไถกี่แรงนะ คูโบต้า
หกสิบสอง
หกสิบสองแรง ตัวใหญ่เลยครับ
เอ็มเอ็มหกสอง
ครับ โอเค ขอบคุณมากครับ